สวัสดีชาววันศุกร์นะคะ Merry Christmas นะคะอ่าช่วงเทศกาลนะคะ คลิปนี้จะทำขึ้นล่วงหน้าใครเข้ามาเจอ ถือว่าเป็น guideline ดวงของเดือนธันวานะคะ ให้กับเพื่อนๆที่เกิดวันศุกร์ทุกคนนะคะอ่า Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year ค่ะค่ะ ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังสมปรารถนานะคะเออขอให้เป็นปีที่ดีที่สุดนะคะ ที่กำลังจะเข้ามา ของชาววันศุกร์ทุกคนนะคะอ่ามันเริ่มกันเลยค่ะ ดวงชะตาคุณจะเป็นยังไง มีอะไรที่คุณควรโฟกัส มีอะไรที่คุณควรรู้นะคะ ไพ่จะไกด์อะไรให้คุณได้บ้างนะ วันศุกร์ค่ะ เริ่มกันเลยดีกว่า ว้าว Ten of Cups ขึ้นมาเลยนะคะ วันศุกร์ เอา ความสุขนะคะ ความสุขมากับอะไรเนี่ย Ten of Swords ขึ้นมาเลย ว้าว สามถ้วย หนึ่งถ้วยค่ะ อืม ไม่รู้ว่าบางคนมีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือเปล่าเนาะ พลังงานชาววันศุกร์นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ย มันในเรื่องของการ healing ในเรื่องของความรักนะคะ อืม พลังงานอย่างเงี้ยขึ้นมา บางคนก็เลิกลาความสัมพันธ์ ถูกหลอก ถูกโกง ถูกเทมา นะคะ แต่เดือนนี้คุณส่วนใหญ่คุณจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของครอบครัวเพื่อนฝูงที่อยู่ที่อาศัยหรือว่าคนที่เรารักซะมากกว่านะคะ มันเป็น เป็นจังหวะแห่งการแบบเทศกาลสังสรรค์นะเนาะ งานเลี้ยงงานสังสรรค์นะคะ เกิดขึ้น อ่า วันศุกร์วันศุกร์นะคะ ไพ่ประจำตัวนี้คือสวยมากนะคะ แต่ต้องระวังดีๆในเรื่องของ คือคุณมีความสุขแหละ ในเดือนธันวาคม เอ่อ สิ่งที่ควรระวังมันเป็นการถูกแทงข้างหลังความเจ็บปวด อันนี้มันอาจจะเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ก็ได้ หรือรวมไปถึงมันเป็น energy ของความเจ็บปวดบางเรื่องที่มันผ่านมาแล้วแต่เราแก้ไขไม่ได้ มันคืออะไรที่มันยังฝังใจเราอยู่ก็ได้นะคะ หรือว่าคุณเพิ่งผ่านเหตุการณ์นี้มา คุณเบื่อคุณหน่ายคุณเซ็ง แต่คุณจะเยียวยาจะ healing มัน newborn อีกครั้งหนึ่งก็ตายแล้วเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งแบบเนี้ย เออ มันเป็นพลังงานของการได้รับโอกาสเข้ามาด้วย โอกาสความสุขนะคะ เออ ความมั่นคงของชีวิตหรือรวมไปถึง เอ่อ การได้อยู่กับครอบครัวหรือว่าคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาด้วยนะคะ อืม ส่วนใหญ่อะความสุขอารมณ์นะคะ เกิดขึ้นมากเลย รองลงมาน่าจะเป็นการงานของคุณนะ อืม แต่มันเป็นเดือนของการพักผ่อนด้วยแหละเนาะ มาดูสำหรับหน้าที่การงานขอคนที่ว่างงานก่อน คนที่ว่างงานยังไม่ใช่จังหวะเลยอะ เดือนธันวาคมนะคะ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งแล้วกันเนาะ เดือนธันวายังไม่ใช่จังหวะนะคะ แต่หมอบอกว่ามีจังหวะเข้ามา แต่มันจะมีเหตุปรับปรับฉับพลันให้คุณต้องตัดสินใจ กลัวคุณไม่เอานะคะ เนี่ย อาจจะมีเข้ามาแต่คุณไม่เอานะคะ ทีนี้มางานประจำ งานประจำหรือว่าคนที่มีแบบหน้าที่การงานอยู่แล้วอาจจะมีข่าวดีเข้ามาค่ะ ข่าวดีนี้จะเป็นสิ่งที่คุณรอคอยในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าสังสรรค์ในที่ทำงาน มีข่าวในเรื่องของการทำงาน หรือว่าที่ทำงานเข้ามา แต่มันมีบางเรื่องที่เรารู้สึกว่า เราอยากจะปลีกวิเวกปลีกตัวหรือว่าอยู่ใน comfort zone ไม่ค่อยอยากที่จะสุงสิงกับใครนะช่วงนี้ในเรื่องของที่ทำงานหรือเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือระแวงก็ได้คุณอาจจะระแวงนะคะ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นไงบ้าง ธุรกิจส่วนตัวอ่าเป็นจังหวะบางคนมีเกณฑ์แบบได้เดินทาง ธุรกิจส่วนตัวเพิ่ม ส่วนตัวเพิ่มพูนขึ้นนะ แต่ว่าจะทำอะไรจะลงทุนเพิ่มหรือว่าขยับขยายอะไรเงี้ยก็ถ้าคุณจะไปศึกษาต่อนะคะ จะเป็นจังหวะที่ดีมากหรือเรียนต่อหาความรู้หรือเรียนคอร์สอะไรต่างๆ ใครที่ทำงาน เป็นเอาไปเพิ่มเติมกับงานที่ตัวเองทำหรือรวมไปถึงธุรกิจส่วนตัวเนี่ยจะดีมากๆนะคะ Get more information ศึกษารายละเอียดดีๆนะคะ ถ้าคุณจะลงทุนเพิ่มนะคะ บางคนมีเกณฑ์ที่จะแบบว่าได้เดินทางหรือว่าไป เกี่ยวกับออกแบบ product อะไรใหม่ๆนะคะ หรือว่าอยากจะออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ หรือรวมไปถึงการสร้างอะไรใหม่ๆ เป็นไอเดีย นะคะ take information เยอะๆ หาความรู้เยอะๆเข้าไปนะคะ อ่ะ ทีนี้มาเรื่องของการเงินบ้าง การเงินไพ่เหรียญไม่ขึ้นมาเลยขอขอการเงินหน่อยสิ การเงินส่วนใหญ่ได้มาจากงานนะคะ ได้มาจากงานได้จากธุรกิจหรือว่าความรู้ความสามารถของคุณ ยังไม่ได้มีแบบ เออ การเสี่ยงโชคอะไรไม่ได้มีเข้ามานะคะ ส่วนใหญ่มาจากการงานอย่างนี้เนาะ อ่ะ ต่อมาในเรื่องของ การเรียนล่ะคะ การเรียนมันมีไพ่แห่งการเรียนขึ้นมาอยู่ ถ้าคุณจะ ตัดสินใจที่จะไปเรียนมันก็ดีประสบความสำเร็จ นะคะ แต่มันมีอารมณ์ของความเบื่อ ถ้าเบื่อแล้วอยากจะ ไปศึกษาหาความรู้ในสิ่งที่ตัวเองรักมันจะดีมากๆนะคะ อ่า ต่อมาในเรื่องของ การ healing ของคุณเนี่ยมันคืออะไรนะคะ การ healing คืออะไรคะ ขอดูหน่อย บาดแผลในใจบางเรื่อง จะต้องให้อภัยนะคะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วก็แก้ไข บาง บาง บางเรื่องมันแก้ไขได้ แต่บางเรื่องที่มันล้มไปแล้วมันแก้ไม่ได้ แต่สิ่งที่ทำได้คือแก้ไขกับข้อผิดพลาดที่มันมีอยู่ตอนนี้เกี่ยวกับตัวเรานะคะ มันมีบางเรื่องที่คุณจะต้องแก้ หรือว่าจะต้องก้าวข้ามผ่านให้ได้นะคะ อ่ะ ทีนี้ขอดูในเรื่องของความรักสายโสด อาจจะมีใครเข้ามาเป็นชาวธาตุไฟนะคะ อืม ผ่านเพื่อนก็ได้ แต่ อันนี้ everything is fine ขึ้นมา คุณจะ <laughs> มันเหมือนกันเลยเนี่ย ทุกอย่างมันจะโอเค คุณเจ็บปวดอยู่ คุณยังไม่อยากที่จะมีความรักหรอก แต่ว่า ไพ่มาบอกว่าทุกอย่างมันจะโอเคนะคะ ถึงคุณยังจะไม่อยากจะสนใจในเรื่องของความรักตอนนี้ นะคะ ก็ มันไม่มีอะไร ไม่อยากจะคุยก็ไม่ต้องคุย ทุกอย่างจะโอเคนะคะ หรือว่าสิ่งที่คุณกังวลอยู่เกี่ยวกับความสัมพันธ์มันจะโอเคสำหรับสายโสดสำหรับคนที่มีคู่ คนที่มีคู่ อ่า justice ขึ้นมา ความชัดเจนจะเกิดขึ้น ความจริงอะไรบางอย่าง หรือรวมไปถึงการตัดสินใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ แบบไหนล่ะ อ่า Empress Emperor ตัดสินใจที่จะเป็นความ commitment หรือตัดสินใจที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันมั่นคง พูดถึงในเรื่องของการสร้างครอบครัว สร้างผล สร้างผลลัพธ์ <laughs> สร้างครอบครัวหรือสร้างความมั่นคงในในความสัมพันธ์คุณน่ะ เออ มันจะเป็นจังหวะนี้นะคะ สำหรับความไม่ชัดเจนนะคะ เป็นยังไงบ้าง ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนตอนนี้ไม่สามารถทำอะไรได้ นิ่งอย่างเดียวนะคะ ถึงอารมณ์เราแบบเพิ่งทะเลาะกันมาหรือเปล่าไม่รู้นะคะ บางคนก็เพิ่งแบบเจอแบบ broken heart อยู่ อืม ก็เยียวยาอยู่ในช่วงของการเยียวยาจริงๆนะคะ อ่ะทีนี้ขอดูว่า จักรวาลกำลังสื่ออะไรถึงคุณนะคะ ผ่านไพ่คริสตัลไดอารี่นะ ขอสามใบนะคะ สิ่งที่จักรวาลอยากจะสื่อถึงคุณ อ่า มีการเปลี่ยนบางเรื่องขึ้นมา ความความรู้สึกความรักอารมณ์จิตใจ มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมา โอบกอดการเปลี่ยนแปลงนั้น Smoky Quartz นะคะ Let it go นะคะ Let it go ปล่อย ปล่อยผ่าน นะคะ เรื่องราวที่มันเป็น แย่ๆมาตลอดปีนะคะ เพราะว่า The Star มาตอนเดือนธันวาคมเนี่ย มันเป็นช่วงที่คุณควรจะปรับ balance ชีวิตของคุณให้ย่างเข้าสู่ปีใหม่นะคะ อะไรที่มันเคยทุกข์ เคยเจ็บ เคยปวด เคยแบบ อะไรมาเนี่ย คือเราจะต้องแบบให้มัน clean ตรงนี้ให้เคลียร์ เราจะกลายเป็นแบบสิ่งที่แบบดีกว่าเดิมอย่างเงี้ยนะ Let it go นะคะ ปล่อยมันไป อะไรก็ตาม อุ้ยโทษที อะไรก็ตามที่ไม่ดีนะคะ เราจะต้องปล่อยมันไป มันไม่ใช่ มันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะอยู่กับชีวิตเราอีกต่อไปอย่างเงี้ย เออ นี่คือสิ่งที่ไพ่บอกนะคะ มาอีกหนึ่งใบค่ะ Aragonite Relieve your emotional <laughs> Baggage คุณน่าจะมีความทุกข์สะสมเยอะมาก อารมณ์ความทุกข์ของคุณ เดือนนี้อาจจะต้องแบบว่าเอออยู่กับเพื่อนอยู่กับครอบครัวมันจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณมากชาววันศุกร์ เพราะว่า energy ของคุณน่ะ มันเกี่ยวกับการฟื้นฟูการ healing การคิดบวกการมองโลกในแง่บวกจะจะดีมากๆ ถ้าคุณกำลังทุกข์อะไรอยู่นะ เออ อืม ดังนั้นจะดีมากถ้าคุณอยู่กับครอบครัวหรือคนที่คุณรักนะคะ นะ ขอดูสิ่งที่คุณควรโฟกัสในเดือนนี้แล้วกัน สิ่งที่คุณควรโฟกัสในเดือนนี้ ธันวาคม กับตัวเองค่ะ self love ตัวเองเยอะๆเลย The Empress ขึ้นมา ว้าว The Sun ขึ้นมา โฟกัสที่ตัวเอง ความสุขของตัวเอง ความสำเร็จของตัวเองนะคะ เยียวยากับสิ่งที่เราเจ็บปวดนะคะ เออ ก็คือ self love ของ self love ดูแลหัวใจตัวเองดีๆ นี่คือสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาบอก เพราะว่าต่อจากนี้ไปอ่ะ ความสุข The Sun นะคะ การเริ่มต้นใหม่ในชีวิตมันจะเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว เป็น The Empress ความมั่งคั่งความร่ำรวย ให้คุณโฟกัสที่ตัวเอง self love นะคะ แล้วก็การเริ่มต้นใหม่นะคะ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องคือต้องทำความสะอาด heart chakra นะคะ มีปัญหา อืม heart chakra มีปัญหา ทีนี้ขอดูว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะกำลังส่งสารอะไรมาให้คุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ว้าว generosity นะคะ children อิทธิพลอ่าก็มี ถ้าคุณมีครอบครัวแล้วมีเด็กอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยนะคะ ก็ควรที่จะใส่ใจเนาะ เออ หรือว่าให้ความสำคัญบ้าง หรือว่าถ้าอยากจะทำบุญ ทำบุญเกี่ยวกับเด็กก็ได้นะคะ ก่อนปีใหม่เนี้ย อืม นะ การตื่นรู้ การรู้แจ้ง การตรัสรู้นะคะ เออ ตาที่สามของคุณเปิด แต่ heart chakra ของคุณมีปัญหา มันจะไม่ค่อย balance กัน ดังนั้น มันจะทำให้คุณแบบตื่นรู้ เห็นอะไรที่เยอะแยะมากมาย รวมไปถึง การ การที่เรา เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง แต่หมอโบรู้สึกเหมือนในเดือนนี้นะคะ มันจะเป็นการที่เรา อ่า แบ่งปันช่วยเหลือเอื้ออาทรกับเพื่อนกับคนในครอบครัวหรือคนในครอบครัวคุณเพื่อนของคุณนะคะ ใส่ใจคุณเอื้ออาทรคุณหรือว่า เห็นกันยามทุกข์ยามยากอะไรไปประมาณนี้อ่ะเนาะโอเคนะคะ ส่วนเรื่องเอ่อในเรื่องของดวงความรักของคุณนะคะ เดี๋ยวหมอโบทำแยกคลิปไว้ให้นะคะ ซึ่งมาลงก่อนหน้านี้แล้วยังไงไปติดตามได้นะคะ แบบละเอียดละเอียดเนาะโอเคนะคะ ก็ขอให้ชาววันวันศุกร์ทุกคนจงโชคดีนะคะเออคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ เจอกันปีหน้าคลิปหน้านะคะ เลิฟเลิฟค่ะ